Template หรือ Typical Cross Section โปรแกรมเรียก Typical Cross Section สั้นๆว่า Template ในบทนี้ อาจจะได้กล่าวถึงวิธีการป้อนข้อมูลของ Template แต่ก่อนอื่น จะขอแนะนำให้รู้จัก กับ Template ของ RR และศัพท์บางคำที่เกี่ยวข้อง เพื่อความสะดวกในการป้อนข้อมูลนะครับ เมื่อต้องการป้อนข้อมูลของ Template ให้คลิกที่คำสั่ง ที่รายการอันนี้นะครับ รายการ Template เมื่อคลิกเข้าไป ก็จะพบกับ แบบฟอร์มป้อนข้อมูล ของ Template นะครับ ที่ตาราง 4 ช่องนี้นะครับ ก็คือตาราง ป้อนข้อมูลของ Template หลังจากที่เราป้อนข้อมูลลงไปในตารางก็จะปรากฏภาพของ Template ขึ้นมา ผมจะลองเรียกข้อมูลของ Template ที่ป้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูกันนะครับ คือ Template ของโปรแกรม RR เนี่ย จะมีรูปร่างอย่างไรก็ได้ นะครับ มีขนาดเท่าไหร่ก็ได้ ลองเรียกมาดู นะครับ ในตารางนี้นะครับเป็นตารางที่เก็บ ไฟล์ข้อมูล ของ Template นะครับ ตารางนี้ขณะนี้เราก็มีข้อมูล มีไฟล์ของ Template อยู่ 3 ไฟล์ จะมีกี่ไฟล์ก็ขึ้นอยู่กับ ความจำเป็นในการใช้ Template หลายๆ อย่างหรืออย่างเดียวนะครับ เราอาจจะมีไฟล์ Template เพียงไฟล์เดียวก็ได้ ถ้าถนน เส้นนั้นนะครับมีลักษณะเหมือนกันตลอดสาย แต่ถ้ามีลักษณะของ Template ไม่เหมือนกัน หมายถึงว่าอาจจะมี เป็นถนน 2 เลน วิ่งวิ่งไปก็เป็น 4 เลน แล้ววิ่งวิ่งไปก็กลายเป็น 2 เลนที่มีขนาดแตกต่างกันอะไรอย่างนี้นะครับจำนวนไฟล์ก็ขึ้นอยู่กับ ความการแปรเปลี่ยนของรูปร่างและขนาดของ Template นะครับ อย่างถนนเส้นนี้ก็จะมี Template อยู่ 2-3 รูป 2-3 ไฟล์ เราลองเรียกดู เมื่อคลิกที่ไฟล์ใดไฟล์หนึ่งก็จะมี Preview นะครับ Preview ให้เห็นอยู่ ด้านล่างนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าเรา บางทีเราก็มีไฟล์หลายๆไฟล์เราก็จำมันไม่ได้แล้วว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรก็ดูที่ Preview สมมุติเราลองเรียกไฟล์นี้เข้ามานะครับ อันนี้ก็เราจะเห็นว่ามีข้อมูลในตารางนี้นะครับ และตารางนี้ส่วนตารางนี้ยังไม่ได้ป้อนนะครับยังไม่มีข้อมูล ภาพนี้ก็เป็นภาพ ที่เกิดจากการที่เราป้อนข้อมูลลงในตารางจะเห็นว่ามีโหนดอยู่ นะครับมีโหนดอยู่ก็คือป้อนข้อมูลค่าพิกัดของโหนดนั่นเองเราจะป้อนข้อมูลค่าพิกัดของโหนดก็จะเกิดเป็นภาพ Template ที่เราต้องการ นะครับ หลังจากที่เราได้ ไฟล์ Template อันนี้ก็เป็นชั้นๆนี้ก็คือชั้นโครงสร้างผิวทางนะครับ เราก็ป้อนข้อมูลได้เหมือนกันนะครับและเราจะมากล่าวถึงวิธีการป้อนข้อมูล ในตอนต่อไปนะครับตอนนี้ก็ แนะนำให้รู้จัก ศัพท์ บางคำนะครับซึ่งได้แก่พวก Dead Structure นะครับ Cut Structure Side Ditch Fill Structure อย่างอันนี้นะครับ ก็คือ จากโหนดนี้ถึงโหนดนี้นะครับโหนดนี้ ก็คือผิวจราจรและไหลทางโปรแกรมเรียกว่า Dead Structure อะไรอย่างนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เรียกว่า นะครับ Side Ditch อันนี้ก็ Cut Structure อะไรทำนองนี้เดี๋ยว ตอนนี้ผมผ่านรูปนี้ไปก่อน เพื่อเอา Template อันเนี้ย ไปประกอบเป็นภาพรูปตัดหรือบางคนก็เรียกว่าครอบรูปตัดนะครับไปครอบลงบน NGL ดูซิเป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาที่รายการ Cross Section อันนี้ยังมาดูให้ผ่านๆตาก่อนนะครับ ในรายการนี้นะครับเมื่อเราสั่งให้ ครอบรูปตัดโปรแกรมก็จะครอบรูปตัดให้โดยเอา Template เนี่ยมาวางนะครับครอบลงบน NGL นะครับ ซึ่ง หน้าตัดเนี่ยจะมีการ cut หรือการ fill หรือการยกซูเปอร์อะไรเนี่ยโดยอัตโนมัติหมดนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นการ cut อย่างรูปนี้ เอาเดี๋ยว ต่อไป เดี๋ยวผมจะบอกอย่างอันนี้นะครับเราดูแล้วมัน cut อย่างเงี้ยไม่ค่อยเหมาะสมเลย เราก็ สามารถนะครับ เปลี่ยนคำสั่งใหม่ได้นะครับ อย่างอันนี้ผมจะลองเปลี่ยน การครอบรูปตัดดู นะครับ ก็จะได้รูปนี้นะครับก็ดูเหมาะสมขึ้น คราวนี้ในการที่เราปรับปรุงหน้าตัดแบบนี้ในการประกอบภาพรูปตัดของโปรแกรมเนี่ย ก็อาจจะไปทำได้ใน AutoCAD แต่ว่านะครับการที่เราปรับปรุงภาพ รูปตัดเนี่ยใน AutoCAD เนี่ย ปริมาณงานเนี่ยมันเปลี่ยนไป เราคำนวณยาก แต่ถ้าเราปรับปรุงใน RR เนี้ยเลยเนี่ยนะครับเมื่อรูปเปลี่ยนไปปริมาณงานก็จะถูกเปลี่ยนไปตามนะครับก็ง่ายและสะดวกนะครับ ลองดู เราจะเห็นว่า เส้นนี้ก็คือ fill นะครับ โปรแกรมเรียกว่า fill structure ส่วนอันนี้จาก node นี้ถึง node นี้ นะครับ ซึ่งประกอบด้วยผิวจราจรและไหล่ทาง นะครับ โปรแกรมเรียกว่า dead structure นะครับ อันนี้ต้องจำไว้ว่า dead structure อันนี้ fill structure ส่วนตรงนี้นะครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ นะครับ ก็คือโครงสร้างของ site ditch จากจุดนี้ถึงจุดนี้โปรแกรมเรียกว่า site ditch structure นะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้ เป็นโครงสร้างงานดินขุด โปรแกรมเรียกว่า cut structure ผมสรุปอีกทีนะครับ ใน template รูปหนึ่งเนี่ยนะครับ จะประกอบด้วยกัน 4 ส่วนคือ dead structure fill structure 2 แล้วนะครับ site ditch structure 3 แล้วนะครับ และอันสุดท้ายคือ cut structure ซึ่งเวลาป้อนข้อมูลเนี่ยนะครับ เราจะแยกป้อนข้อมูล 4 ส่วน คือป้อนข้อมูลของ dead structure อย่างเดียวล้วนๆเลย แล้วก็ป้อนข้อมูลของ fill structure อย่างเดียว site ditch structure อย่างเดียว และ cut structure อย่างเดียว โปรแกรม เมื่อเราสั่งเอาไปครอบรูปเนี่ย โปรแกรมจะเอาข้อมูลทั้ง 4 ชิ้นที่เราป้อนเนี่ยนะครับ มาพิจารณาและประกอบขึ้นเป็นภาพรูปตัด โดยอัตโนมัตินะครับ การประกอบภาพรูปตัดของโปรแกรมเนี่ย จึงถูกต้อง แม่นยำนะครับ 100% เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คิดปริมาณงานได้ด้วย เอาเรามาดูต่อไปนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยก็จะมี site ditch สองข้าง และมี cut structure ตรงนี้ และมี cut structure เล็กๆ ตรงนี้อีกนะครับ โปรแกรมทำอัตโนมัติหมดนะครับ คือโปรแกรม เราไม่ต้องมาบอกว่า เมื่อเอา template ไปครอบเนี่ย ข้างนี้ต้องเป็น cut ข้างนี้ต้องเป็น fill ข้างนี้ต้องมี site ditch หรือไม่มี site ditch เราไม่ต้องบอกเลยนะครับ เพียงเราป้อนข้อมูลว่า site ditch มี coordinate ยังไง cut มี coordinate อย่างไร dead structure และ fill structure มี coordinate อย่างไรนะครับ โปรแกรมจะประกอบภาพโดยอัตโนมัติขึ้นเองนะครับ อย่างอันนี้นะครับ เรายังสามารถปรับปรุงได้นะครับ อย่างอันนี้ผมปรับปรุงเป็นให้มันเฉือนออกนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะดูเหมาะสมขึ้น ซึ่งอันนี้จึงเกิดความสามารถของโปรแกรมจึงยืดหยุ่นนะครับ เอาเราดูต่อไป เราจะเห็นว่า เมื่อ รูปตัดเนี่ยเข้าไปอยู่ในโค้ง โปรแกรมก็จะยก super และ widening ให้โดยอัตโนมัติ ซึ่ง widening อะไรเหล่านี้ เราไม่จำเป็นต้องไปป้อน ใน template นะครับ โปรแกรมไปอ่านข้อมูล Super Elevation แล้วมา widen ให้โดยอัตโนมัติ นะครับ ผมจะลองเรียกเอา template ของถนนสี่เลนมาดูบ้างนะครับ ถนนสี่เลน ก็พอเปิดมาพบแบบฟอร์มเราลองเรียก ไฟล์ของ template ที่ป้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วของถนนสายนี้ซึ่งเป็นสี่เลนนะครับ ออกมาดูอันนี้ก็ เนี่ยพอเปิดเข้ามานะครับ โปรแกรมมันจะไปแสดง Dead Structure อย่างเดียวคือ ผิวจราจรและไหล่ทางและอันนี้ก็เป็นเกาะกลางนะครับเอาไว้ใส่วาง barrier นะครับแต่ถ้าเราแล้วก็ถ้าเราอยากจะดู cut ซิเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นข้อมูลของ cut structure นะครับ คือเวลาป้อนข้อมูลเราก็ป้อนอย่าง dead structure ก็คือผิวจราจรและไหล่ทางและเกาะกลางในรวมกันเนี่ยเราก็ป้อนข้อมูลของมัน ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตัวใครตัวมันหมายถึง cut ก็ไปป้อน cut dead structure ก็ไปป้อน dead structure side ditch อันนี้เป็น side ditch นะครับ side ditch อันนี้ก็เป็น side ditch เมื่อประกอบกับ cut แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ อันนี้ก็ cut เนี่ยลองประกอบดู นะครับ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอันนี้เป็น side ditch นะครับเนี่ย side ditch และอันนี้ก็เป็น cut นะครับอย่างรูปนี้ก็จะมี dead structure ก็คือจากจุดนี้นะครับ จากจุดนี้ ถึงจุดนี้ เนี่ยเราเรียกว่า dead structure ก็คือผิวจราจรและไหล่ทางและเกาะกลางถ้ามีนะครับ ส่วนอันจากจุดนี้นะครับถึงจุดนี้ จากจุดนี้ถึงจุดนี้ ก็คือ side ditch structure นะครับ ส่วน จากตั้งแต่จุดนี้นะครับขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็เรียกว่า cut structure นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันจากจุดนี้ ไปจนขึ้นไปเรื่อยๆก็เรียกว่า cut structure คราวนี้ถ้า fill จากจุดนี้ลงไปเรื่อยๆจากจุดนี้ลงไปเรื่อยๆก็เรียกว่า fill structure นะครับ ผมจะถ้าเราอยากจะดู dead structure ล้วนๆ ก็คลิกที่ dead นี้นะครับ dead structure ล้วนๆเนี่ยนะครับ คลิกปุ๊บก็จะเจอนี่คือ dead structure ล้วนๆ ซึ่งประกอบด้วย มันก็บอกนะครับ shoulder ขอบของถนนนะครับ road edge นะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือ dead structure ล้วนๆนะครับ อันนี้ต้องจำไว้นะครับ อันนี้ cut structure เราก็คือ cut structure ล้วนๆ อันนี้ก็คือ sided structure ล้วนๆ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ fill structure ล้วนๆ เวลาป้อนข้อมูลเนี่ยนะครับ เราก็ป้อน dead structure ก่อน พอป้อนเสร็จในตารางนี้ เราก็คลิกมาป้อน sided แล้วเราก็มาป้อน cut แล้วเราก็มาป้อน fill นะครับ ซึ่งวิธีการป้อนเราจะได้กล่าวในรายละเอียดต่อไป ตอนนี้แนะนำให้รู้จักกับโครงสร้างย่อยทั้ง 4 ชิ้นของ Template ซึ่งประกอบด้วย Dead Structure Cut Structure Sided และ Fill Structure เราจะมากล่าววิธีการป้อนอีกทีหนึ่ง อย่างถ้าเราคลิก Fill Structure นี้นะครับ ตารางพวกนี้ก็จะเป็น coordinate ของ Fill Structure หมดเลยนะครับ เนี่ยตารางพวกนี้ แต่ถ้าเราคลิกที่ Cut Structure ปุ๊บ ตารางนี้ก็เป็นข้อมูลของข้อมูลค่าพิกัดของ Cut Structure หมดเลย คลิก Sided อันนี้ก็เป็นตารางข้อมูลค่าพิกัดของ Sided นะครับ โอเค ถนนเส้นนี้นะครับ ดูซิก็มีไฟล์อยู่หลายไฟล์ คือมี median บ้างไม่มี median บ้างอะไรแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความต้องการในการออกแบบ คือไฟล์เหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็คือมีรูปร่างหน้าตาของ template ที่แตกต่างกัน เราก็พอเราได้ไฟล์ได้ป้อนข้อมูลไฟล์ของ template ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปบอกโปรแกรมอีกทีนะครับว่าไฟล์ไหนใช้แขวนตั้งแต่ stay ใดถึง stay ใดนะครับอีกทีหนึ่ง ซึ่งอยู่คนละเรื่องกันกับ template ตอนนี้เรามาพูดถึง template อย่างเดียว ส่วนการแขวน template ที่ stay ใดถึง stay ใดเนี่ย เราจะมากล่าวอีกทีนะครับ ในอีกเรื่องเรื่องหนึ่ง ชื่อว่า Template Set ก็คือชุดของ Template อันนี้พูดถึง Template การป้อนข้อมูล Template ล้วนๆนะครับ โอเค เมื่อเราได้ป้อนข้อมูลของ Template ถนน 4 เลนนี้แล้ว เราก็ลองมาประกอบภาพรูปตัดนะครับ อย่างอันนี้นะครับ เริ่มต้นก็จะเป็นถนน2เลนก่อน พอวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งไปนะครับ มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นเป็นถนน4เลนเห็นไหมครับ แล้วพอถึงโค้งก็จะมีการยกซูเปอร์ ส่วนตรงกลางนี้แบนนะครับ เนื่องจากว่าเราจะเอา barrier ไปวางนะครับ อันนี้ก็เป็น side ditch ก็คือจากจุดนี้ นะครับ ถึงจุดนี้ ส่วนจากจุดนี้ถึงจุดนี้เนี่ย จุดนี้ถึงจุดนี้เนี่ย เรียกว่า cut structure จุดนี้ถึงจุดนี้เรียกว่า cut อันนี้ก็ จุดนี้ถึงจุดนี้เรียกว่า side ditch จากจุดนี้ถึงจุดนี้ เรียกว่า dead structure นะครับ ดูต่อไป อันนี้อยู่ในโค้งละ มันก็จะเอียงยกซูเปอร์ให้ <coughs> คือเวลาเราป้อนข้อมูลของ template เนี่ย เราไม่ต้องไปบอกมันนะครับ ว่าเอียงยังไงอะไรยังไง เราก็ป้อนเป็นแบบ normal crown ธรรมดาปกติ แต่พอถึงช่วงที่มีการยกโค้ง โปรแกรมก็จะไปอ่านข้อมูลของ Super Elevation แล้วมาปรับ template ให้เอียงโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราจะได้กล่าวถึงวิธีการป้อนข้อมูลออกแบบซูเปอร์อีกครั้งหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ อันนี้ลองดูไปนิดนึง นะครับ อันนี้ก็เป็นถนน สี่เลน ผมกำลังโชว์ว่าโปรแกรมได้นำ template ทั้ง 4 ชิ้นคือ Dead Structure Sided Structure Fill Structure และ Cut Structure มาผสมผสานกันจนเกิดเป็นภาพรูปตัดอย่างอัตโนมัติถูกต้อง 100% พร้อมคิดปริมาณงานให้ด้วยนะครับ คราวนี้ให้รู้จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของผมเนี่ย สำหรับในตอนนี้นี่นะครับ ผมอยากให้ รู้จักกับ หน้าตาของ template ซึ่งมี โครงสร้างย่อยประกอบด้วยโครงสร้างย่อย 4 ชิ้น คือ Dead Structure Sided Structure นะครับ Sided Structure Cut Structure และ Fill Structure ว่ามี 4 ชิ้น นะครับ ให้เราแบ่งใน template อันหนึ่งเนี่ยให้เรา ดูให้ออกว่าส่วนไหนเป็น Dead Structure ส่วนไหนเป็น Sided ส่วนไหนเป็น Cut ส่วนไหนเป็น Sided อันนี้เป็น Sided นะครับ แล้วพอมาถึงนี้ต่อไปก็ปาดลาบไปก็เป็น Cut Structure อีกแบบหนึ่งพิเศษ ให้แบ่งให้ถูก คือเรียกถูก ถ้าเราเรียกชื่อถูกเราก็จะป้อนข้อมูลถูก นะครับ อย่างอันนี้เดี๋ยวอีกนิดนึง เดี๋ยวผมไปนิดนึง เดินหน้าต่อไปอีกนิดนึง โอเค อันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ต่อไปผมจะลองเรียกถนน4เลนนะครับ template ของถนน4เลน ที่มี median เป็นรางระบายน้ำเป็นคลองนะครับ เป็นคลองระบายน้ำอยู่ตรงกลาง ก็เรียกว่า depressed median นะครับ อยู่ในนี้ ปั๊บ แล้วลองมาเรียก template มาดูสักรูปสองรูป อันนี้ก็มีไฟล์ template สมมุติอันนี้ นะครับ ก็เป็นรูปนี้นะครับ อันนี้ fill อันนี้ cut เอาลองเรียกรูปนี้มาดู ก็อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมครับ dead structure ล้วนๆนะครับ cut structure ก็เป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นลักษณะตัว V นะครับ เป็นลักษณะตัว V อันนี้ก็ sided อ้อ sided sided เป็น อย่างนี้นะครับ sided เดี๋ยวก็ cut ขึ้นมาอย่างนี้ ก็จะเป็นคางหมู นะครับ อันนี้ก็ เอา fill fill ก็ถมทิ้งลงมาทิ้งมา ลองประกอบรูปให้ดูนะครับปุ๊บนะครับ ก็จะเห็น dead structure ก็ตั้งแต่นี่นะครับ node นี้ วิ่งไปเรื่อยๆผ่านตรงนี้เป็นกลางเป็นคลองละ ขึ้นไปเป็นถนนฝั่งนี้ละ มาถึงจุดนี้ หมดนี่นี่นะครับ จากจุดนี้ ถึงจุดนี้เรียกว่า dead structure ส่วนจากจุดนี้ถึงจุดนี้ หรือจุดนี้ถึงจุดนี้เรียกว่า sided นะครับ sided โอเค แล้วก็ cut structure ก็ นี่ฮะนี่ sided ปุ๊บ cut structure cut structure โอ้โทษทีพูดผิดไป จากจุดนี้ถึงจุดนี้เรียกว่า dead จากจุดนี้ ถึงจุดนี้เรียกว่า sided จุดนี้ ถึงจุดนี้เรียกว่า sided แล้วจาก sided เนี่ยปลายของ sided ขึ้นไปเรียกว่า cut structure นะครับ โอเค เมื่อเราได้ป้อน template ของถนนเส้นนี้แล้วเนี่ยเราลองมาดูรูปตัด ครอบรูปตัดดู นะครับ ก็จะได้รูปลักษณะนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น fill เดี๋ยวขยายให้ใหญ่หน่อย ก็พอดีถนนเส้นนี้มันค่อนข้างแบนราบ นะครับ ขีดเกตก็แบนราบไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นจากจุดนี้ ไปถึงจุดนี้ก็เรียกว่า dead จากจุดนี้ถึงจุดนี้เรียกว่า fill นะครับ โอเค ผมคง คิดว่าเราคงจะพอเข้าใจนะครับ ผมสรุปให้ฟังอีกที Template เนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรก็ได้ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ แล้ว template เนี่ย ประกอบด้วยโครงสร้างย่อยๆ 4 อัน 4 โครงสร้าง ซึ่งเราจะป้อนข้อมูลของทั้ง 4 โครงสร้างเนี่ย ทั้ง 4 โครงสร้างย่อยเนี่ย ทีละอัน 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 4 อันเนี่ยมาแยกป้อนกัน 4 อันนั้นก็ได้แก่ dead structure ก็คือจากปลายนี้ถึงปลายนี้ ซึ่งครอบคลุม dead ผิวจราจรไหลทาง นะครับ แล้วก็รางระบายน้ำที่เกาะกลางอะไรเนี่ย เรียกว่า dead structure แล้วก็ fill structure แล้วก็ site ditch อย่างอันนี้ไม่มี site ditch ให้ดูเลย เดี๋ยวหา site ditch พอดีนี่มันที่มันแบนราบทุ่งนา ก็ไม่ได้ขุด site ditch site ditch นี้จะขุดในที่ที่มันสูงขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่ที่ลุ่มที่ชัน ก็ขุดเพื่อให้น้ำมันระบายนี่เรียกว่าอย่างอันนี้เนี่ยนะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้เรียก site ditch นะครับ จุดนี้ถึงจุดนี้เรียก site ditch แล้วจากจุดปลายของ site ditch ขึ้นไปหาผิวดินเรียกว่า cut structure ฝั่งซ้ายก็ทำนองเดียวกันนะครับ เราก็จุดมุ่งหมายก็เพื่อให้รู้จัก 4 ชิ้นนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวคงหมดแค่นี้นะครับ เมื่อเราเข้าใจนะครับ ว่า template เนี่ยประกอบด้วยโครงสร้างย่อย 4 ชิ้น แล้วเราจะป้อนข้อมูลของแต่ละชิ้นเนี่ยเข้าใจหมดแล้ว เราจะมา ทำการป้อนข้อมูลของ template ดูนะครับ ว่าผมจะยกตัวอย่างว่าเอา template เนี่ยมาป้อนกัน เดี๋ยวบอกโจทย์ให้แล้วก็มาป้อนกันว่าจะป้อนยังไงนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือป้อนค่าพิกัดของมันของ node แต่ละ node เนี่ยป้อนค่าพิกัดมัน สำหรับในตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ